สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็รอพี่หมวยมานะคะ ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้แวะซื้อไก่นะคะ อยู่ที่สี่แยกกุดเรือคำนะคะ เอฟ ซี นะ ก็เดี๋ยวเจ้าภาพก็กำลังมาถึงแล้วนะคะ ลมแรง มาถึงแล้ว อันนี้มารถคันน้อย
สวยนะคะ สวยนะ
อุ้ยแล้วมัน หอมมากเลย
พี่แอนทำไมผอมจังเลย
ไม่อยากกอดคนสวย โอ้ my god เขาสวย
ทำไมพี่สาวเรา
เขาสวยมาก
ตัวใหญ่มาก ใส่เสื้อไม่ได้หรอก
โอ้ย
ใส่เสื้อตัวนี้แหละรำใส่ได้หมด อยากเปลี่ยนผ้าถุง
โอ้ยเขา เขาสวยมากเออมาเอาเอาของเราลงมา
เออ
อันนี้ด้วยนะคะ
โอ้ตายแล้วตัวนิดเดียว
อะไร ผลไม้อยู่ไหน
ผลไม้เต็มอยู่นี่
บอกเฟิร์สมาคิ้วผลไม้ ฟัง
นี่มาได้เลย
นะ เออ
เมื่อกี้อะไรนี่อันนี้ของเราไหม อ่าฮะ
เดี๋ยวนะก็ไม่แน่นะ
โนโนโนดูว่า
แบบนี้เนาะสักตันเนาะ
อะไรนะ อ๋อ โอเคเอานี่ไหม
อันนี้อ่ะ
อ๋อลืมแล้ว
ด้วย
มาเด้อ มาเด้อ
แขนนี้
โอ้
โอ้ยมีของมาฝากด้วยเลย
พี่กี้พี่กี้ฉันมีเพลงใหม่แล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะโอ้ยป้าดาสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปนู่นไปนู่นไปไปที่ร้านกระเป๋า อันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยว
ไป
โอ้ย
เปิดน้ำผลไม้ลูก
น้องแอนนะ ตัวนิดเดียวทีนี้เหลือตัวนิดเดียว
เออ
โอ้ยมีแต่คนสวยๆดูเราสิตัวบักใหญ่
น้องแอนตัวเล็ก
บอก
เลย
แล้ว
เออ
ไปไหนแล้วอันป้าไทยบ้าน
ฮะป้าไทยบ้านกับย่าชี
ขยับมานี่แหละมัน
นางรำเขาหลับรอแล้ว
ใช่
เอาก็ยังไม่ได้ใช้เวลาเนาะ
เออเออ
อันนี้เดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวเรา
ห้าบาท ค่าอนุญาตถ่ายถ่ายมา
โอ้ยดูดูเขาดูเขาถ่ายก่อนเลย
ไม่ยายาผสมไหม
อุ้ยแม่
อยู่ตั้งนานไม่เจอ ลงตายหมดค่ะ
ล้างแล้วแล้ว
ลง
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนนะล่ะ
แล้วค่ะ โอ้มีคนหนึ่งนะมีคนหนึ่งแล้วอยากอยากได้เสื้อยืดแลกตรงขาไปใส่ เอออืม เดี๋ยวนะถุง
ถ่ายถ่ายถ่ายเลยลูกถ่ายเลย ถ่ายเป็นตากล้องให้แม่
ถุง อันนี้เออ เอาไปหลบข้างในก่อน
มามา
เออกอด
เดี๋ยวโทรหาโทรหา
แล้วป้าไปไหน
ไปถ่ายตรงโน้นนะลูกไปถ่าย
ป้ากำลัง
ถ่ายมาจากยิงมาจากโน้น
ป้า
อ่า
มีแต่คนสวยๆดูเราที่เป็นดาราเดี๋ยวเราหลบดีกว่า ดูแอนนะรู้ตัวนิดเดียวอ่ะ ดูเราสิตัวบักใหญ่เลย
ไม่ใหญ่หรอกค่ะ อืม
นี่เราจะนอนตรงนี้เหรอนี่
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็รื้อออก
ไปนอนบ้านป้าอ้วนก็ได้มันจะมีแอร์มีอะไร
อันนี้เขารื้อออกเฉย
โอ้ย
มนเอามาเยอะเจ้าภาพมาแล้วลูก
เออ
ถาม
ๆมาลูกมาตั้งตรงนี้มาตั้งตรงนี้
ถามทำดอกทำผ้าด้วย
เลยเนี่ยตั้งตรงนี้
เดี๋ยวนะ
ถ้าถามหาแม่เจ้า
แล้วเสื้ออยู่ไหน
เสื้อน่ะ
จ้า
เสื้อ ยานี่เนี่ยไว้ที่บ้านเดี๋ยวดูเสื้อตัวนี้ใส่ได้ไหมมาดู
เสื้อเสื้อสีชมพูลูกกางเกงน้ำตาลสบายขาว
มาดู
นี่แหละก็จะดูมาจากนอกเลยนะ
อ่ะมาดูมาดู
เออเออเอามา
ว้าวน่าจะ
มันจะใส่ได้ไหมไม่ถ้าใส่ไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้เลย
โอ้ยตายแล้วกู
เฮ้ยพอดีพอดี
จะหายใจได้ไหมไอ้ว่าพอดีน่ะ
เออโอเคได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ใจ มันติดกระดุมไม่ได้
ได้อยู่
เนี่ยแอน
ใส่เสื้อใส่เสื้อสีขาวเลยนั่นแหละใส่เสื้อสีขาวไม่ต้องใส่เสื้อขาวก็ได้
มันมันมันน่าเกลียดงั้นนี่เราต้องอดข้าวอีกหลายวัน
เออ อืม
โอ้น้องแอนนะผอมผอมเยอะเลยเนาะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่นี่กางเกงใหม่เอี่ยมมาถึงกรุงเทพไปซื้อก่อนเลย
อืม บอกให้แล้ว
เย้
ยังยังไม่หมดเด้อ อันนี้เซลมอนใช่ไหมเนี่ย
แซลมอน จะทำผัดกะเพรา
อืม
จ้าได้
เซลมอนไว้นี่ก่อน
โอ้ย perfect
ค่ะ
เออแล้วทีนี้เราจะทำยังไงอืม เราก็ใส่แบบสบายใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเอาสบายให้
ใส่สบายแล้วต้องถอดหมวกด้วยใช่ป่ะ
อันนี้ได้บอก ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เด้อ
อันนี้ดู
เออ
จ้า
no no
โอเคไม่เป็นไร
เขาไม่ให้เข้า
อ๋อโอเคไม่รู้เรื่องไอ้ปองเป็นคนถือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไรค่ะ
เราไม่ถึงเก้าอย่างด้วยค่ะ
ฮะไม่ถึงเก้าอย่างย่ามีไหมย่ามีอะไรยันหนึ่งไหม
ย่ามันไม่ถึงเก้าอย่าง
ไหนเดี๋ยวนับดูก่อนหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวย่าไปเอาน้ำมาใส่ให้สาลี่
ห้าหก เจ็ดแปด
เดี๋ยวย่าไปเอาสาลี่มาใส่ให้
เออใช่ใช่เอาสาลี่มาใส่
เพราะว่าต้องการเก้าอย่าง
เออ
จ้าเดี๋ยวย่าเอา
เอเราต้องเอากางเกงเราออกไหม
อ้าวทำไมของเราอยู่หน้าทำไมไม่เอาออกมา
ไหน
กางเกงอยู่ข้างในแล้ว
ให้เหมือนเพื่อน
นม
เดี๋ยวย่าไปเอาสาลี่มาใส่ให้มันถึงเก้า
อันนี้ไหม รัดรัดมันจะได้
มันจะพอเอวไหมล่ะ
เอาพออยู่
ไม่ไม่ควรใส่นะแอน
ฮะไม่ไม่ใช่
มันไม่มีเอวมันไม่มีเอว มันไม่ควรใส่
ไม่ รัดอันนี้ไว้ มันไม่ไม่หลุดใช่ไหมผ้าถุงอ่ะ
no
เอามางาน
เกี่ยวแล้วมันไม่ no no โอเค
เอาสบายเขียวบอก
no ก็สีขาวสิยูเอาสีขาวอ่ะ
สีขาวสีขาวต้องยืมเขามาก่อน
ยืมใครก็ได้ ยืมหน่อย โอ้จะซื้อปลา
เข้าไปที่ร้านดิ
จะซื้อปลา
มีเก้าอี้มีโต๊ะนั่งอยู่
ปลาก็ไม่มีปลาทองเรามาถึงแล้วกว่าเราจะมาถึงทุลักทุเลมากเลย
ขอรับลมก่อน
พวกก็คงจะรอเนาะลำกว่าจะลำได้โอ้ยตายแล้ว ฮ่าเรียบร้อย
อืม สวยแล้ว
มีทั้งกางเกง มีทั้งกระโปรง
สวยแล้วค่ะ
พี่หมวยมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ครับ
มาได้สองวันวันที่สามมันนี่
อ๋อ
เดินเข้าวังงงเลยนะเมาเลย โอ้ยเนี่ยเอาปองยูจะรำยังไง
มามา มาปองปองมานี่น้องปองมานี่
มันจะมีชุดให้ใส่แล้วดูสภาพชีวิต
น้องปองมานี่
เอา
ถ่ายก่อนเลย
โน่แล้วยูเอาเอ่อแอน
ถ่าย
เอสซี่
นั่งตรงนี้แหละแล้วจะถ่ายข้างบน
ไงวะ Yeah.
โอ้ยเอาชุดขาวเลยเหรอ
เจ้าภาพ ลำด้วยนะคะ
I have ไม่มี
ไม่น้องปองใส่เสื้อใส่เสื้อตัวนี้ได้ไหม
อัน พี่พี่ไม่มีพี่ไม่มีไอ้นั่น
โอ้ยหนูจะใส่ได้แต่หนูอ้วนนะ
โอเค
ไอ้กล้องหลบเดี๋ยวครับเปลี่ยนเสื้อก่อนฟังฟัง stop stop
อันนี้เราเอาไว้อย่างนี้ได้ไหมเสร็จแล้วไหว้แล้วเราก็เอาไปคล้องใช่ไหม
อ่าได้
จะมันต้อง
ค่ะ
ใช่ป่ะโอเค
อยู่ข้างใน
ได้ไหมได้ไหม
มองไม่เห็น
ได้ไหม เออเออ
เห็นที่ว่าอันอันนั้นหมู
โอ้ปอง
เอาละ
มันน่ะ
ปองแบบไม่ต้องใส่เข็มขัดเลยมันมีกระดุมอยู่
โอ้ยไอ้นี่หนักมากแล้วใคร
โอ๊บหมู
เออ
จะยก
นะ
มานั่งมานั่งลูกมานั่งข้างในมา
ช่วยกันค่ะพี่
มาลูกมา
ฮะ
โอเคค่ะหนูก็ถ่ายคลิปให้หน่อยสิข้างบนฟ้าน่ะ
ช่วยกันช่วยกันสองคน ถ่ายไปแล้วสองวิ
มา
อะไรเธอ
เออ นั่นแหละโอ๊บเพิ่มมือเสา
เอา เธอไม่ได้เอาเสื้อข้างในข้างในออกเหรอ
ไม่ใส่ไม่เอาเลยใส่ทับก่อน
อ่ะปลาทูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาเถอะ
โอ้มันก็ มันตึงเปี้ย
แล้วแล้ว
ปลาทูว่าไม่กินบอก
แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้น่ะไอ้เข็มขัดเมื่อกี้น่ะอยู่ไหนน่ะ
อันนี้
โอ้ย
เอา
มันจะใส่ไหวเหรอ
เอาปอง น่ะ
ใส่ได้สิ
โอ้ถ้ามันเอาเสื้อยืดออกมันก็จะดูดีหน่อย
พี่หมวย
อืม
อืมใส่เอาออกก็ได้
จ้า
ป้าป้ามา
เป็น
สวัสดีค่ะ
ป้า
โอ้ย
ป้ามาป้ามา
มันแทบมันเดียว
สวยเหมือนเดิม
โอ้ยขอกอดหน่อย โอ้ยกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
หุ่นเท่าเดิม
วินาทีกอด
เท่าเท่าเดิมค่ะ
เดี๋ยวก่อน คือเขาเขาเป็นคนมาตรฐานแล้วก็ไม่ต้องยอมลดตามว่าศอก
มาตรฐาน
ใส่เสื้อรำไม่ได้
หืม
ติด
ติด
หมด
ด้วยนี่น่ะตัวเล็กนิดเดียว
นี่ก็ลำสวย
สวัส
อันนี้หัวกางเกง
คิดถึงคนคนหนึ่งเนาะ
ดี
ค่ะ